คุณเคยสงสัยไหม ว่าภายใต้รอยยิ้มกว้างของนักบินหนุ่มที่กำลังโบกมือลาโลกใบนี้ ซ่อนความรู้สึกแบบไหนเอาไว้ โลกจดจำพวกเขาในฐานะเทพเจ้าสายลม ผู้ไม่กลัวตาย แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในกล่องไม้ใต้เตียง กลับบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แม่ครับ ผมไม่อยากตาย ผมยังอยากกลับไปเรียนหนังสือ ผมยังอยากมีชีวิต นี่ไม่ใช่คำพูดของวีรบุรุษสงคราม แต่มันคือเสียงกรีดร้องเงียบงัน ผ่านหมึกปากกาของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่รู้ตัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีวันมาถึง เหตุผลเพียงเพื่อต่อลมหายใจให้กับสงครามที่ไม่มีวันชนะ และสงครามเรียกเขาว่าคามิกาเซ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Retro Now วันนี้เราจะไม่พูดถึงยุทธวิธี เราจะไม่พูดถึงชัยชนะ แต่ผมจะพาคุณไปเปิดอ่านจดหมายฉบับสุดท้ายที่ถูกเขียนขึ้นด้วยมือที่สั่นเทา และหัวใจที่แตกสลาย เรื่องราวความจริงหลังห้องนักบินของเหล่าเด็กหนุ่มผู้ตกเป็นเหยื่อ ในวันที่หน้าที่สำคัญกว่าลมหายใจ The Illusion ภาพลวงตาแห่งปีศาจ วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่สมรภูมิแปซิฟิก เพื่อกระชากหน้ากากวีรบุรุษจอมปลอม และเปิดเผยบันทึกลับที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของเด็กหนุ่มปัญญาชน เรื่องราวความจริงหลังห้องนักบินที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากหนังเรื่องไหน ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ณ อ่าวเลเต้ ทหารเรืออเมริกันกำลังเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติแล้วเมื่อเครื่องบินถูกยิง นักบินจะหนี แต่ครั้งนี้เครื่องบินญี่ปุ่นที่ไฟลุกท่วมกลับพุ่งตรงดิ่งลงมา ราวกับลูกธนูมรณะ วินาทีที่เครื่องบินปะทะเรือ มันไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือมนุษย์ทั้งคนที่กลายเป็นระเบิดเดินได้ นี่คือการเปิดตัวของหน่วยจู่โจมพิเศษชินปู หรือที่โลกรู้จักในนามกามิกาเซ่ ความจริงคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ญี่ปุ่นกำลังแพ้ยับเยิน พลเรือโททากิจิโร่ โอนิชิ รู้ดีว่าไม่มีทางสู้เรือรบอเมริกันได้ เขาจึงกล่าวประโยคที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ว่า เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้เครื่องบินหนึ่งลำ แลกเรือรบหนึ่งลำ แต่ปัญหาใหญ่คือ นักบินมืออาชีพตายไปหมดแล้ว กองทัพจึงหันไปหาทรัพยากรกลุ่มสุดท้าย นั่นคือนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ปัญญาชนที่เรียนวรรณกรรม ปรัชญาและกฎหมาย ถูกกวาดต้อนให้มาขับเครื่องบินไปตาย อะไรที่เปลี่ยนนักศึกษาหนุ่มอนาคตไกล ให้กลายเป็นระเบิดมนุษย์ ฝันร้ายของทหารอเมริกัน The American Nightmare เราพูดถึงความเจ็บปวดของฝั่งญี่ปุ่นไปแล้ว แต่เราลืมไม่ได้เลยว่า เหยื่ออีกฝั่งคือทหารเรือหนุ่มชาวอเมริกัน สำหรับทหารอเมริกัน กามิกาเซ่คือสงครามประสาทที่น่าสยดสยองที่สุด ลองจินตนาการว่าคุณต้องตื่นตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเครื่องบินพุ่งลงมาจากฟ้า ไม่มีการเตือนล่วงหน้า มีแต่เสียงหวีดหวิวที่ตามมาด้วยความตาย มีบันทึกจากแพทย์สนามระบุว่า ทหารเรือจำนวนมากไม่ได้บาดเจ็บทางกาย แต่พวกเขาเป็นบ้าหรือ insanity ตะโกนร้องโวยวาย หรือนั่งเหม่อลอย เพราะรับมือกับความเครียดที่ต้องสู้กับมนุษย์ที่ไม่กลัวตายไม่ไหว มันคือปีศาจที่หลอกหลอนพวกเขาไปตลอดชีวิต แม้สงครามจะจบลงแล้วก็ตาม นักรบปัญญาชน และบันทึกลับ The Intellectuals and the Diaries
หนึ่งในเรื่องเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุด คือเราคิดว่าพวกเขาเป็นพวกหัวรุนแรง แต่จากการค้นคว้าของศาสตราจารย์เอมิโกะ โอนุกิเทียนีผู้เขียนหนังสือ Kamikaze Diaries พบว่าพวกเขาคือปัญญาชนที่อ่านหนังสือปรัชญาตะวันตก หลงไหลในเสรีภาพ และหลายคนต่อต้านสงครามด้วยซ้ำ หลักฐานชิ้นสำคัญมาจากชายคนนี้ ซาสกิ ฮาจิโร่ นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโตเกียว เขารู้ดีว่าจะไม่ได้กลับมา เขาจึงแอบเขียนจดหมายลับ ซ่อนไว้ในหนังสือฝากเพื่อนออกมา และนี่คือเสียงในใจของเขา พรุ่งนี้คือวันตายของผม ช่างน่าขันที่มนุษย์เราต้องมาฆ่ากันเองเพราะโฆษณาชวนเชื่อของคนแก่ๆไม่กี่คน ผมไม่ได้เกลียดคนอเมริกัน แต่ผมต้องไปฆ่าพวกเขา สิ่งเดียวที่ผมเสียดายคือ ผมจะไม่ได้เห็นสังคมใหม่ที่ผมฝันถึง สังคมที่มนุษย์เท่าเทียมกัน ฮายาชิ ทาดาโอะ ผมอ่านหนังสือของโซเครติสยังไม่จบเลย สงครามนี้มันช่างไร้เหตุผล แม่ครับ ผมอยากกลับบ้าน คุณได้ยินไหมครับ นี่ไม่ใช่เสียงของปีศาจ แต่เป็นเสียงของเหยื่อที่ถูกพรากอนาคต แล้วทำไมพวกเขาถึงยังขึ้นบิน เราต้องไปดูกับดักที่กองทัพวางไว้ครับ
ซากุระเปื้อนเลือด Weaponizing Nature ทำไมต้องเป็นซากุระ นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงที่กองทัพใช้กล่อมเกลาสังคม ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซากุระคือสัญลักษณ์ของความงามที่ร่วงโรยในจุดที่สวยที่สุด Falling at the peak of beauty กองทัพบิดเบือนปรัชญานี้ โดยเปรียบเทียบชีวิตของชายหนุ่มว่าเหมือนดอกซากุระ การตายตั้งแต่อายุน้อยในสนามรบ คือความตายที่งดงามและบริสุทธิ์ที่สุด ดีกว่าการอยู่จนแก่เฒ่าแล้วร่วงโรยไปเฉยๆ เครื่องบินรุ่นโอกะที่แปลว่าดอกซากุระ จึงถูกตั้งชื่อเพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่ว่า มันคือโลงศพที่พาลูกหลานของพวกเขาไปสู่ความตาย เป็นการนำความงดงามของธรรมชาติ มาอำพรางความอัปลักษณ์ของสงครามได้อย่างแนบเนียน
The Trap and Social Pressure กับดักทางสังคม กองทัพญี่ปุ่นฉลาดแกมโกงในการบีบคั้น พวกเขาแจกแบบสอบถามให้นักศึกษา โดยมี สาม ตัวเลือก หนึ่ง. ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นกามิกาเซ่ สอง. ปรารถนาที่จะเป็น และ สาม. ไม่ปรารถนา ดูเหมือนมีทางเลือกแต่ใครวงข้อ สาม จะถูกเรียกไปปรับทัศนคติ ถูกซ้อมทรมาน และถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้ขลาดที่ทำให้เพื่อนต้องตายแทน นี่คือพลังของแรงกดดันทางสังคมที่รุนแรงกว่าปืนผาหน้าไม้ พวกเขาถูกขังอยู่ในค่ายที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ถูกกรอกหูทุกวันว่า ความตายคือเกียรติยศสูงสุด และความตายของคนคนเดียวจะสร้างประโยชน์ให้ชาติทั้งชาติ สำหรับสังคมญี่ปุ่นในยุคนั้น การทำลายชื่อเสียงวงตระกูลน่ากลัวยิ่งกว่าความตายครับ โศกนาฏกรรมความรักที่แม่น้ำอารากาวา The Wife's Sacrifice แต่เรื่องที่โหดร้ายที่สุดที่สะท้อนความบิดเบี้ยวของยุคสมัย คือเรื่องราวของร้อยตรีฮาจิเมะฟูจิอิ ฟูจิอิเป็นครูฝึกบินที่รักครอบครัวมาก เขาไม่ได้ถูกเกณฑ์เป็นกามิกาเซ่ในตอนแรก เพราะเขามีภรรยาและลูกสาวตัวเล็กน้อยอีกสองคนต้องดูแล แต่เขารู้สึกผิดที่เห็นลูกศิษย์ตัวเองไปตายทีละคน เมื่อภรรยาของเขาฟูกุโกะ รับรู้ถึงความเจ็บปวดของสามี เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่โลกต้องตะลึง ในเช้าวันที่อากาศหนาวเหน็บ เธอพาลูกสาวทั้งสองคนเดินลงไปในแม่น้ำอารากาวาและกดร่างของตัวเองและลูกจมน้ำตาย เธอทิ้งจดหมายลาตายไว้ให้สามีใจความว่า ฉันรู้ว่าคุณอยากทำหน้าที่เพื่อชาติแต่ยังห่วงพวกเรา ตอนนี้ฉันและลูกๆได้ล่วงหน้าไปรอคุณแล้ว ได้โปรดทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง โศกนาฏกรรมนี้คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดว่า สงครามไม่ได้ฆ่าแค่ทหารในสนามรบ แต่มันกัดกินเข้าไปถึงหัวใจของครอบครัว หลังจากงานศพ ร้อยตรีฟูจิอิกรีดนิ้วตัวเองเขียนใบสมัครด้วยเลือด และบินไปตายตามลูกเมียเข้าไปในฐานะหัวหน้าฝูงบินกามิกาเซ่
ยาเสพติดและเที่ยวบินมรณะ The Drugs and the Methods.
และเมื่อจิตวิทยาใช้ไม่ได้ผล เคมีภัณฑ์คือคำตอบสุดท้าย เราพบหลักฐานจากบันทึกการเบิกจ่ายของกองทัพถึงการแจกจ่ายยาที่ชื่อว่าฮิโรปอง หรือยาบ้า เมทแอมเฟตามีน
ยาตัวนี้ถูกฉีดเข้าเส้น หรือผสมเหล้าให้ดื่มก่อนขึ้นบิน เพื่อขจัดความกลัวทำให้หัวใจเต้นแรง และเกิดความฮึกเหิมผิดมนุษย์ รอยยิ้มที่เราเห็นในภาพถ่ายอาจไม่ใช่ความกล้าหาญแต่เป็นผลข้างเคียงของยาที่ทำให้พวกเขาลืมความเป็นคน ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เครื่องบินรุ่นพิเศษที่ชื่อว่าโอคะหรือโอคา ถูกออกแบบมาให้เป็นโลงศพบินได้ ทันทีที่ขึ้นบิน ล้อจะถูกทิ้งลงพื้น นั่นหมายความว่าไม่มีทางให้กลับมา แม้พวกเขาจะเปลี่ยนใจกลางอากาศ ก็ทำได้แค่พุ่งชนหรือตกทะเลเท่านั้น แต่ความโหดร้ายที่สุดอาจไม่ใช่ความตายครับ แต่มันคือการมีชีวิตอยู่รอด กองทัพเด็กและเครื่องร่อนไม้ไผ่ The Child Soldiers เมื่อนักบินมหาวิทยาลัยเริ่มร่อยหรอ กองทัพไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่พวกเขาเริ่มมองไปที่เด็กมัธยมต้น ในช่วงท้ายของสงคราม มีการฝึกเด็กชายอายุเพียง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ให้ขับเครื่องร่อนหรือ gliders ราคาถูกที่ทำจากไม้และผ้า แผนการคือให้เด็กเหล่านี้ขับเครื่องร่อนที่ติดระเบิด พุ่งชนรถถังหรือเรือยกพลขึ้นบกของศัตรูที่จะบุกเข้าญี่ปุ่น โชคดีที่สงครามจบลงก่อนที่แผนการนี้จะถูกใช้จริงอย่างเต็มรูปแบบ มิฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เด็กครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แม่ผู้เป็นที่รักและหิ่งห้อยตัวนั้น ท่ามกลางความโหดร้าย ยังมีความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในเมืองชิรัน เจ้าของร้านคือคุณยายโทเมะ โทริฮามะ เธอเปรียบเสมือนแม่ของเหล่านักบินกามิกาเซ่ เธอขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อหาเงินมาซื้อเต้าหู้และไข่ทำอาหารมื้อสุดท้ายที่ดีที่สุดให้เด็กๆของเธอได้กิน และเธอนี่แหละคือคนที่ลักลอบนำจดหมายลับของพวกเขาไปส่งไปรษณีย์ และในคืนถัดมาหลังจากข่าวโจมตีสิ้นสุดลง ประตูร้านแง้มออกเล็กน้อย และมีหิ่งห้อยตัวหนึ่งบินเข้ามาเกาะที่โคมไฟจริงๆ คุณยายโทเมะและเพื่อนทหารที่เหลือต่างร้องไห้ และทำความเคารพหิ่งห้อยตัวนั้นพร้อมกับพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ มิยากาวะ มีนักบินจำนวนหนึ่งที่เครื่องยนต์ขัดข้องกลางอากาศ หรือหาเป้าหมายไม่เจอ จนจำใจต้องบินกลับฐาน คุณคิดว่าพวกเขาได้รับการต้อนรับแบบไหน พวกเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้ขลาดและเศษสวะ กองทัพถึงขั้นสร้างค่ายกักกันลับๆ ชื่อว่าค่ายฟุกุโอกะ เพื่อขังนักบินที่รอดกลับมาไม่ให้ใครเห็นหน้า พวกเขาถูกปฏิบัติเหมือนนักโทษ ถูกซ้อม และถูกกดดันให้เขียนจดหมายลาตายฉบับใหม่ เพื่อรอขึ้นบินรอบต่อไป สำหรับพวกเขาการมีลมหายใจอยู่คือนรกบนดินที่ทรมานยิ่งกว่าความตายเสียอีก
บทสรุป The Final Flight and Conclusion.
ในวาระสุดท้าย บทกวีไฮกุที่พบในศพของนักบินนิรนามคนหนึ่ง เขียนไว้สั้นๆว่า ซากุระร่วงหล่น ก่อนจะได้ผลิบาน แม่ครับ ผมหนาวเหลือเกิน ในเช้าวันสุดท้าย ภาพสุดท้ายที่นักบินเห็นไม่ใช่ท่านนายพล แต่เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงมัธยมตัวเล็กๆ ที่ถูกเกณฑ์มาในนามหน่วยนาเดชิโกะ น้องๆเหล่านี้มีหน้าที่มายืนข้างรันเวย์ โบกกิ่งดอกซากุระและร้องเพลงส่งพี่ชายไปตาย มีบันทึกเล่าว่านักบินหลายคนพยายามฝืนยิ้มและโบกมือกลับให้น้องๆเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งที่รู้ดีว่าตนเองกำลังจะไปฆ่าคนหรือถูกฆ่า มันคือฉากการร่ำลาที่งดงาม แต่น่าสะเทือนใจที่สุดในสงครามโลก สถิติบอกเราว่ากามิกาเซ่ส่วนใหญ่ไปไม่ถึงเรือรบ ชีวิตของปัญญาชนนับพันแลกมาด้วยความว่างเปล่า วาระสุดท้ายของยักษ์ใหญ่ยามาโตะ Operation Tengo ไม่ใช่แค่บนท้องฟ้า แต่ในทะเลก็มีกามิกาเซ่เช่นกัน และมันคือการฆ่าตัวตายที่แพงที่สุดในโลก เมษายน หนึ่งเก้าสี่ห้า เรือรบยามาโตะ สัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ได้รับคำสั่งสุดท้ายในปฏิบัติการเทนโก คำสั่งคือ บรรทุกน้ำมันไปแค่ขาเดียว แล่นไปเกยตื้นที่โอกินาวา แล้วยิงสู้จนกว่าเรือจะพัง หรือคนจะตายหมด ลูกเรือกว่า สามพัน คนรู้ดีว่านี่คือภารกิจฆ่าตัวตาย ยามาโตะแล่นออกไปอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีเครื่องบินคุ้มกัน และสุดท้ายก็ถูกรุมกินโต๊ะโดยเครื่องบินอเมริกันกว่า สามร้อย ลำ วินาทีที่ยามาโตะระเบิดและจมลงสู่ก้นทะเล มันคือสัญญาณที่บอกว่ายุคสมัยของจักรวรรดิญี่ปุ่นได้จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่เรื่องราวของพวกเขาที่รอดพ้นการเซ็นเซอร์มาได้ สอนบทเรียนล้ำค่าให้แก่เรา สงครามไม่ได้ทำลายแค่ตึกรามบ้านช่อง แต่มันทำลายความเป็นมนุษย์ และคนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่นายพลที่สั่งการ แต่เป็นแม่ที่รอคอยลูกชายอยู่ที่บ้านตลอดกาล พวกเขาไม่ได้ตายเพื่อจักรพรรดิ แต่พวกเขาตายด้วยความหวังเพียงอย่างเดียวว่า การเสียสละของพวกเขาจะทำให้คนที่พวกเขารักที่อยู่ข้างหลังปลอดภัย ขอไว้อาลัยแด่ทุกดวงวิญญาณที่ถูกสงครามพรากไป
แล้วชายผู้สร้างปีศาจนี้ขึ้นมาล่ะ พลเรือตรีทากิจิโร่ โอนิชิ จบชีวิตลงอย่างไร ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หนึ่งวันหลังจากญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ โอนิชิเลือกที่จะทำพิธีเซตปุกุ หรือคว้านท้องตัวเองเพื่อรับผิดชอบ แต่ความต่างคือเขาปฏิเสธที่จะใช้ไคชาคุ หรือคนตัดคอเพื่อลดความเจ็บปวด เขาปล่อยให้ตัวเองเลือดไหลและทรมานอยู่นานถึง สิบห้า ชั่วโมงก่อนจะสิ้นใจ เพื่อเป็นการลงโทษตัวเอง และเพื่อขอขมาต่อดวงวิญญาณนักบินหนุ่มกว่า สี่พัน คน ที่เขาเป็นคนส่งไปตาย เขาทิ้งจดหมายฉบับสุดท้ายไว้ว่า ขอให้ความตายของผมเป็นการไถ่บาปให้แก่ลูกหลานชาวญี่ปุ่นสืบต่อไป
ความเงียบหลังสงคราม The Silent Survivors หลังสงครามจบลง ญี่ปุ่นพยายามฟื้นฟูประเทศ และพยายามลืมฝันร้ายเหล่านี้ ครอบครัวของนักบินกามิกาเซ่หลายคน เลือกที่จะเก็บรูปถ่ายและจดหมายของลูกชายใส่กล่องล็อกกุญแจ แล้วไม่พูดถึงมันอีกเลย เพราะมันเจ็บปวดเกินกว่าจะจดจำ ส่วนนักบินที่รอดชีวิตมาได้ พวกเขาต้องใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความรู้สึกผิด Survivor's Guilt หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเดินทางไปขอขมาครอบครัวของเพื่อนที่ตาย หรือบวชเป็นพระเพื่ออุทิศส่วนกุศล รอยแผลเป็นนี้ไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกซ่อนไว้ใต้ความเจริญรุ่งเรืองของญี่ปุ่นยุคใหม่ ว่ารอให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราไปเปิดกล่องความทรงจำนั้นอีกครั้ง
ประวัติศาสตร์มักถูกเขียนโดยผู้ชนะ แต่ความจริงมักซ่อนอยู่ในเศษซากของผู้แพ้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเจาะลึกที่คุณหาฟังไม่ได้จากห้องเรียน ช่วยกดไลค์และ Subscribe ช่อง Retro Now ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในความจริงบทต่อไป สวัสดีครับ